แผนร้ายของรัฐบาลโลกที่หวังจะให้ราชาฮาลาวสังหารล็อก สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับพูดคุยกันก่อนวันพีซตอนที่ 1158 จะมาครับ เป็นตอนที่เนื้อหาเนี่ยไม่ถึงกับเดือดเข้มข้นมากนะ ยังอยู่กับการย้อนอดีตของล็อกและราชาฮาลาวนั่นเองนะ แต่นั่นแหละมันก็ยังมีบางประเด็นที่น่าสนใจให้เราต้องพูดคุยให้เราต้องพูดถึงกันอยู่ดีครับ ขอพูดถึงราชาฮาลาวก่อนครับ ราชาฮาลาวในตอนล่าสุดนี้ต้องบอกว่าเป็นคนดีดีดีกันแบบสุดๆ ดีจนน่าตกใจดีจนน่าใจหายนะครับคือ ล่าสุดนี้ตัวราชาฮาลาวเนี่ยก็ยังคงมีความมุ่งมั่นมีปณิธานอันแน่วแน่นะครับที่อยากจะให้เอลบาฟเนี่ยเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกให้จงได้นะ ผมรู้สึกว่าแหมราชาฮาลาวเนี่ยมันจะดูแบบโลกสวยใส่ซื่อเกินไปหรือเปล่านะผมราชาฮาลาวคนเดิมในสมัยวัยรุ่นที่ดูแล้วเกเรก้าวร้าวเป็นจอมบ้าพลังเนี่ยแหมเขาได้ทำการลบภาพลักษณ์เดิมๆไปซะหมดแล้วนะ คือตอนนี้เนี่ยราชาฮาลาวเองก็เรียกว่าเริ่มที่จะเห็นความเลวทรามต่ำช้าของรัฐบาลโลกอย่างโจ่งแจ้งนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีครับ เขาก็ยังอยากที่จะเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกอยู่ดีกันซะอย่างนั้นนะ คือรัฐบาลโลกเนี่ยมีการไปเกเรลุกลานจับกุมคนของประเทศที่เป็นประเทศพันธมิตรกับเอลบาฟนะ ซึ่งประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดของรัฐบาลโลกนะครับ แล้วคนของรัฐบาลโลกนี่ก็เกเรอะไรกันพอสมควรด้วยนะครับผมพูดจาชวนทะเลาะกับราชาฮาลาวพูดจาข่มขู่ราชาฮาลาวนะ ถึงขั้นที่ว่าทำร้ายตัวประกันต่อหน้าราชาฮาลาวเลยทีเดียวเชียวครับก็เป็นจุดที่ทำให้ราชาฮาลาวแบบทนไม่ไหวนะพูดคุยกันเจรจากันไม่รู้เรื่องนะผมบวกแม่งเลยก็แล้วกันนะ ก็นั่นแหละครับผมมันก็เป็นไฟบังคับนะราชาฮาลาวในตอนนี้เนี่ยเขาไม่อยากจะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาแล้วล่ะครับ แต่คือณเบื้องหน้าเนี่ยกับสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยเพื่อนมันถูกทำร้ายกันซะขนาดนี้เนี่ย ราชาฮาลาวเองก็ไม่สามารถที่จะนิ่งนอนใจได้ครับ ต้องทำการช่วยเหลือเพื่อนไว้ก่อนอยู่แล้วนะ เมื่อราชาฮาลาวทำร้ายตัวแทนจากรัฐบาลโลกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าราชาฮาลาวนั้นถูกออกข่าวบิดเบือนความเป็นจริงนะครับทำอย่างกับพวกสื่อเขมรเนี่ยผมแม่ง fake news กันซะอย่างนั้นนะ ก็มีการใส่ร้ายราชาฮาลาวนะครับว่าราชาฮาลาวเนี่ยแกล้งทำท่าทีจะเป็นมิตรกับรัฐบาลโลกแต่ก็ไปทำร้ายรัฐบาลโลกอะไรแบบนี้นะ คือตรงนี้เนี่ยแอบมีความขัดใจนิดนึงตรงที่เข้าใจแหละว่าราชาฮาลาวเนี่ยมันอยากจะเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลโลกเพื่อที่จะให้เอลบาฟเนี่ยสานสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆทั่วโลกได้เพื่อทำให้ประเทศเอลบาฟเนี่ยมันมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะ แต่มันก็ขัดใจตรงที่แหมราชาฮาลาวมึงก็เห็นว่ารัฐบาลโลกมันเลวทรามต่ำช้ากันสักขนาดนี้เนี่ยมันก็ยังจะอยากเข้าร่วมกับมันอีกนะอ่ะแต่ก็ตามนั้นนะครับผมราชาฮาลาวเขาก็มีเหตุผลของเขานะอยากจะทำเพื่อประเทศชาติของเขาอยากจะทำเพื่อประชาชนของเขานะครับราชาฮาลาวเขาเองก็คงจะต้องยอมมองข้ามข้อเสียของรัฐบาลโลกบางเรื่องบางราวไปบ้างนั่นเองนะอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับการที่ราชาฮาลาวติดต่อกับล็อกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกและกองทัพเรือเองรับรู้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็จะมีบทสนทนาของเหล่าตัวตึงแห่งกองทัพเรือนะครับพวกเขาก็เกรงกลัวหวั่นกลัวเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเอลบาฟเนี่ยไปจับมือกับล็อกราชาฮาลาวร่วมมือกับล็อกเนี่ยกองทัพเรือเนี่ยคงรับมือไม่ไหวแน่ๆอะไรประมาณนั้นนะและอย่างตัวกราฟเองเนี่ยก็รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของคนยักษ์เป็นอย่างดีด้วยล่ะครับกราฟเองเนี่ยก็อยากจะให้กองทัพเรือนั้นผูกมิตรกับเอลบาฟนะกองทัพเรือเนี่ยจะได้ใช้ความเก่งแข็งแกร่งของคนยักษ์แห่งเอลบาฟให้มันเป็นประโยชน์ต่อกองทัพเรือได้นั่นเองแต่นั่นแหละสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่กองทัพเรือสามารถตัดสินใจหรือดำเนินการได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันต้องให้รัฐบาลโลกเป็นคนตัดสินใจนะ มันเกินอำนาจพลเรือเอกของในเวลานั้นนะซึ่งกับเรื่องตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนกับเป็นการสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับถึงความเก่งกาจความแข็งแกร่งความยิ่งใหญ่ของราชาฮาลาวนะครับว่าเก่งแกร่งมากนะถึงขั้นที่ว่ากองทัพเรือเนี่ยหวั่นเกรงเลยครับว่าถ้าฮาลาวร่วมมือกับล็อกนะครับกองทัพเรือเอ่ยรัฐบาลโลกเอ่ยเนี่ยเตรียมตัวชิบหายได้เลยเหมือนกันนะเป็นการสื่อไปในนะครับว่าเฮ้ยราชาฮาลาวเนี่ยฝีมือก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าล็อกนะครับผมไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าล็อกนะเพราะอย่างที่เห็นนะครับว่าราชาฮาลาวเนี่ยก็เป็นคนที่ล็อกนั้นทั้งให้เกียรติทั้งยอมรับในความแข็งแกร่งกันแบบสุดๆครับและด้วยความกังวลกลัวว่าราชาฮาลาวจะจับมือกับล็อกขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยรัฐบาลโลกนั้นก็ใช้วิธีที่สุดแสนจะเจ้าเล่ห์เล่นลิ้นนะครับพวกห้าผู้เฒ่านั่นเองนะก็คิดว่าอย่ากระนั้นเลยนะใช้แผนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยละกันนะวิธีนี้เนี่ยจะทำให้รัฐบาลโลกได้กองทัพคนยักษ์มาเสริมแกร่งด้วยรวมถึงจะสามารถกำจัดล็อกได้ในเวลาเดียวกันได้ด้วยนั่นเองห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับราชาฮาลานะครับว่าถ้าอยากจะเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกแล้วก็จงสังหารล็อกซะถ้าสังหารล็อกได้สำเร็จเนี่ยรัฐบาลโลกยินดีต้อนรับเลยจ้าซึ่งนั่นแหละครับผมโอ้โหราชาฮาลาวคือโคตรเก่งโคตรแกร่งนะห้าผู้เฒ่าเองเนี่ยคงเล็งเห็นแล้วครับว่าทำให้2คนนี้เนี่ยมันแตกคอกันไปเลยก็ดีเหมือนกันนะไอ้2คนนี้เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาจับมือกันนะและถ้าเกิดว่าฮาลาวฆ่าล็อกได้จริงๆเนี่ยยิ่งดีกันไปใหญ่เลยอะไรประมาณนั้นนะ อาจจะเล็งเห็นว่าเฮ้ยด้วยการที่2คนนี้เนี่ยเป็นพงเป็นเพื่อนกันนะถ้าฮาลาวเนี่ยจะสังหารล็อกนะอาจจะประสบผลสำเร็จง่ายกว่าวิธีต่อสู้ซึ่งหน้าก็เป็นได้ครับใช้ความเป็นเพื่อนที่มีความสนิทมีความไว้ใจนะครับอาจจะลอบฆ่าลอบสังหารอะไรก็ว่าไปนะผมรัฐบาลโลกเนี่ยมันมีความเล่ห์เหลี่ยมอะไรของมันอยู่แล้วนะประเด็นนี้น่าสนใจแต่ถามว่าราชาฮาลาวตอบรับข้อเสนอนี้ของรัฐบาลโลกแล้วสังหารล็อกไหมนะถ้าดูจากเนื้อเรื่องที่เราพอรับรู้แล้วก็เนื้อเรื่องที่มันเปิดเผยไปแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าราชาฮาลาวคงไม่ได้ยอมรับข้อเสนอของรัฐบาลโลกแล้วก็ไปสังหารล็อกหรอกนะ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตัวล็อกเนี่ยตายในก็อดวัลเล่ใช่ไหมซึ่งในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ดูแล้วราชาฮาลาวไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรวมถึงราชาฮาลาวคงไม่ได้สังหารล็อกจริงๆเลยแหละครับเพราะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ไปแล้วนะเอลบาฟเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกอยู่ดีนั่นเองนะและอีกมุมหนึ่งผมก็มองว่าราชาฮาลาวตอนนี้เป็นคนดีไปแล้วอะ เป็นเด็กดีอะแบบเป็นเด็กแบ๊วอะใสซื่อบริสุทธิ์นะครับผมการที่แหมราชาฮาลาวจะหักหลังเพื่อนเนี่ยราชาฮาลาวมันคงไม่ทำแบบนั้นนะถึงแม้ว่าไอ้เจ้าล็อกเนี่ยมันจะมีวีรกรรมวีรเวรแบบเลวทรามต่ำช้านะครับผมติด top chart ของโลกในเวลานั้นก็ตามทีนะแต่นั่นแหละไอ้เจ้าล็อกถึงแม้ว่ามันจะเลวยังไงราชาฮาลาวก็มองว่าล็อกเป็นเพื่อนนะครับผมราชาฮาลาวคงไม่ยอมหักหลังล็อกหรอกนะและในมุมนึงไอ้ล็อกเนี่ยที่ว่าแม่งเลวๆเนี่ยแม่งระยำตำบอลเนี่ยนะไอ้เจ้าล็อกเนี่ยมันยังไม่คิดร้ายกับราชาฮาลาวนะผมว่าสองคนนี้เนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันครับล็อกไม่ได้คิดจะหักหลังราชาฮาลาวราชาฮาลาวเองก็คงไม่มีความคิดร้ายต่อล็อกคงไม่คิดที่จะไปหักหลังล็อกเหมือนกันนะครับแต่นั่นแหละอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แบบง่ายๆแบบผิวเผินของผมนะครับแต่ในมุมนึงผมก็มีคิดติ่งไว้นิดนึงนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการย้อนอดีตแล้วก็มีการเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในการย้อนอดีตครั้งนี้เนี่ยมันจะมีมุมอื่นนะครับมี story แปลกๆมี story ลึกลับซับซ้อนให้เราตกใจหรือเซอร์ไพรส์ในเรื่องประเด็นนี้หรือเปล่านะ <laughs> แต่นั่นแหละครับเรื่องที่ว่าราชาฮาลาวจะหักหลังล็อกหรือจะสังหารล็อกไหมเนี่ยก็รอดูการย้อนอดีตต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะต่อมาพูดถึงล็อกกันบ้างครับต้องบอกว่าการย้อนอดีตครั้งนี้เนี่ยไอ้เจ้าล็อกนี่แม่งบทบาทโดดเด่นมากนะกลุ่มล็อกทั้งกลุ่มนี้มีบทบาทแล้วก็มีซีนเยอะเหมือนกันเนี่ย ดูแล้วเนี่ยแม่งเผลอๆบทบาทผมรู้สึกว่าแม่งเริ่มเด่นกว่าราชาฮาลาวซะอีกนะครับทั้งที่การย้อนอดีตครั้งนี้เนี่ยที่เรากำลังเห็นมันดำเนินการย้อนอดีตอยู่เนี่ยมันเริ่มต้นจากการรำลึกความหลังของโลกิเสียด้วยซ้ำไปนะแต่ไปไปมาๆเนี่ยกลุ่มล็อกนี่แม่งโดดเด่นซีนเยอะมากจนแทบจะนึกว่าแม่งเป็นการย้อนอดีตของกลุ่มล็อกโดยเฉพาะแล้วเสียด้วยซ้ำไปนะเรื่องราวของกลุ่มล็อกที่เราได้เห็นในตอนนี้ครับเราเห็นว่ามีการพยายามที่จะหักหลังการฆ่ากันเองเมื่อสบโอกาสนะครับก็ตามนั้นนะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่ได้เหนือความคาดหมายอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องที่เราพอจะรู้แล้วก็มีการคาดการณ์กันอยู่แล้วนะผมกับเรื่องที่ว่ากลุ่มล็อกมันหักหลังกันได้มันจะฆ่ากันได้นะตั้งแต่ก่อนที่กลุ่มล็อกเนี่ยจะมีการย้อนอดีตแบบเป็นเรื่องเป็นราวนี้แล้วเสียได้ซ้ำไปนะและที่ฮาเลยคือวีรกรรมตอนนี้ของกลุ่มล็อกอ่ะแม่งขโมยเงินวัดเว้ยแม่งขโมยเงินบริจาคและไอ้พระวัดนี้เนี่ยมันก็มีการอ้างว่าเนี่ยจะเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นนะอะไรประมาณนั้นนะช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสนะครับแต่ประเด็นคือด่วนว่าไอ้พระพวกนี้นักบวชพวกนี้เนี่ยแม่งจะเก็บเงินไว้เอง ฮาอะไรรู้ไหม คือในประเทศไทยกูเนี่ยแม่งก็แบบโอ้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยแม่งก็แบบมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพระเกี่ยวกับเรื่องวัดแบบมาเป็นเดือนแล้วอะเอาจริง <laughs> พระมีเมียมั่งนะพระโกงเงินวัดมั่งพระโกงเงินบริจาคมั่งและประเด็นคือเนื้อหาวันพีซแม่งก็ดันแบบไปคล้ายๆกับสถานการณ์ในประเทศกูกันซะอย่างนั้นมันน่าฮาตรงที่คือการ์ตูนเรื่องวันพีซเนี่ยแม่งจะโดนแซวบ่อยๆว่าอาจารย์วดาเนี่ยชอบเอาเรื่องในประเทศไทยไปเขียนในการ์ตูนวันพีซอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแล้วแม่งก็ไปอีกครั้งหนึ่งที่เนื้อหาในวันพีซเนี่ยแม่งดันคล้ายๆกับประเทศกูนะก็ฮาๆดีขำๆดีนะ ผมเดาว่าแม่งก็คงเป็นเรื่องบังเอิญนะแต่มันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่แบบเกิดบ่อยนะเพราะผมบอกว่าอาจารย์วดาเขาแม่งไม่ได้มาสนใจเรื่องราวข่าวสารในประเทศไทยอะไรนักหนาหรอก แต่แม่งก็บังเอิญบ่อยมากดีนะตลกดีนะในเวลา 2 ปีหลังจากที่กลุ่มล็อกก่อตั้งขึ้นมาแล้วครับสร้างวีรกรรมไว้อย่างมากมายครับมีบันทึกถึงการบุกโจมตีของกลุ่มล็อก 16 ครั้งกลุ่มนี้จมเรือไปถึง 76 ลำมีคดีอาชญากรรม 25 คดีครับผมแล้วก็มีคดีที่ถูกลบให้หายไปจากบันทึกอย่างเงียบๆด้วยครับมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นแบบคดีร้ายแรงมากครับผมจนไม่สามารถแบบเปิดเผยให้กับโลกภายนอกได้รับรู้ได้อะไรประมาณนั้นนะมีคดีร้ายแรงแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอีก 3 ครั้งมีประเทศหนึ่งที่ถูกกลุ่มล็อกทำลายซะจนย่อยยับอีกด้วยครับมีท่าเรือ 14 แห่งถูกเผาจนเหลือแต่เถ้าถ่านนะครับแล้วก็มีอีก 5 เมืองที่ถูกลบให้หายไปจากแผนที่นะโอ้โห มีคำบรรยายกล่าวไว้ครับว่าแม้ในอนาคตนั้นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นั้นจะเคยโลดแล่นอยู่บนท้องทะเลแต่ก็คงไม่ได้เป็นการพูดเกินจริงไปนักที่จะกล่าวว่าช่วงเวลานี้เป็นยุคสมัยของล็อกนั่นเองเรียกได้ว่าล็อกนี่คือวีรกรรมเลวทรามต่ำช้านี่คือกระชอนทั่วโลกของจริงนะ แล้วประเด็นคือกลุ่มล็อกคือแบบมึงทำลายประเทศทางประเทศเลยนะโอบเสียภาพลักษณ์คุณลุงหนวดขาวหมด คุณลุงหนวดขาวนี่โอ้มีแต่ภาพลักษณ์ดีๆภาพลักษณ์เสียสละเพื่อคนอื่นอะไรแบบนั้นนะแต่ว่านั่นแหละครั้งหนึ่งหนวดขาวที่เคยอยู่กับกลุ่มล็อกแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งกับวีรกรรมแบบนี้เนี่ย ทำเอาคุณลุงหนวดขาวนี่ก็ต้องแบกรับภาพลักษณ์เลวทรามต่ำช้าของกลุ่มล็อกติดตัวไปด้วยเหมือนกันนะและเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงครับเรื่องสมบัติแห่งฮาจิโนสึนั้นคืออะไรกันแน่ครับก็มีการเฉลยแล้วครับว่าสมบัติอันล้ำค่าที่เหล่าวายร้ายแห่งฮาจิโนสึนั้นไม่ยอมสูญเสียมันไปอย่างเด็ดขาดสมบัตินั้นก็คือแช็กกี้นั่นเองจ้าปรากฏว่าทั้งเกาะฮาจิโนสึนี่แม่งบ้าหอยกันทั้งเกาะไปเลยทีเดียวจ้า คือแหมก็ตามนั้นนะผมแช็กกี้เจเขาสวยนะในสมัยที่แบบว่าเป็นวัยรุ่นนี่ก็สวยที่สุดในโลกณเวลานั้นเลยก็ว่าได้นะคือแช็กกี้เนี่ยเลิกเป็นโจรสลัดนะครับแล้วก็มาซ่อนตัวที่ฮาจิโนสึนั่นเองครับถามว่าเลิกเป็นโจรสลัดแล้วมาที่นี่ทำไมเนี่ย คือถ้าจะให้อ้างอิงตามข้อมูลก่อนหน้านี้นะมันก็มีการบอกเลยครับว่าจักรพรรดินีรุ่นของแช็กกี้นี่เลยนะป่วยเป็นโรคพิษรักนะครับผมแล้วก็ต้องออกมาจากอาณาจักรนะครับเพราะฉะนั้นก็เดาง่ายๆครับว่าการที่แช็กกี้เลิกเป็นโจรสลัดแล้วก็มาซ่อนตัวที่ฮาจิโนสึเนี่ยณตอนนี้เนี่ยแช็กกี้เองก็คงจะป่วยเป็นไข้พิษรักคาดว่าเธอเองเนี่ยเริ่มที่จะหลงรักเลลี่แล้วนั่นเองในเวลานี้นะโดยสถานการณ์ณตอนนี้ของกลุ่มล็อกเนี่ยก็จะมีทางด้านกลอริโอซ่าเนี่ยมาเป็นสมาชิกของกลุ่มล็อกแล้วด้วยเช่นกันครับก็เหมือนกับว่าแช็กกี้ที่เป็นรุ่นน้องของกลอริโอซ่าก็ตามรุ่นพี่มาติดๆอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> คือตอนนี้มันก็มีการบรรยายถึงความสวยของแช็กกี้เพิ่มเติมคือตอนก่อนนั้นเนี่ยมีการบรรยายถึงความสวยของแช็กกี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะ <laughs> และคือตอนนี้เนี่ยก็มาบรรยายซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับคือแบบบรรยายความสวยของแช็กกี้แบบยาวเหยียดเลยนะครับผมทุกตัวละครที่เห็นแช็กกี้นั้นต่างหลงไหลเธอกันไปตามๆกันครับเรียกได้ว่าแช็กกี้นี่คือสวยอภิมหาโคตรของโคตรจะสวยนะแช็กกี้นั้นมาเปิดบาร์ที่ฮาจิโนสึครับแล้วเราก็จะเห็นว่าลักษณะของบาร์แช็กกี้ในฮาจิโนสึเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกับบาร์ที่เราเคยเห็นในชาบอนดี้ด้วยนั่นเองนะซึ่งถ้าพูดถึงเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ที่มีการบอกว่าสมบัติแห่งฮาจิโนสึถูกช่วงชิงไปแล้วกลุ่มล็อกไปทวงคืนที่ก็อดวัลเล่เนี่ยผมก็เดาว่าแช็กกี้เนี่ยคงโดนพวกเผ่ามังกรฟ้าจับตัวไปแล้วก็พาไปยังก็อดวัลเล่นั่นแหละนะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าการที่แช็กกี้ถูกจับไปเนี่ยแช็กกี้นั้นจะถูกจับไปเป็นรางวัลในก็อดวัลเล่หรือเปล่าหรือว่าแช็กกี้เนี่ยถูกจับไปเพราะว่าเกือบจะได้กลายเป็นเมียของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะเรื่องนี้ต้องรอเฉลยชัดๆอีกทีหนึ่งนะส่วนเรื่องที่ว่าแช็กกี้โดนจับได้ยังไงอันนี้ก็ขอมองไว้2 choice ครับอาจจะโดนบุกมาจับที่ฮาจิโนสึเลยก็ได้ครับผมอย่างหนึ่งนะส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแช็กกี้ก็อาจจะเดินทางอยู่กลางทะเลก็ได้นะครับผมและในระหว่างที่แบบเดินทางอะไรแบบนี้นะก็โดนจับตัวอะไรไปนะ อันนี้ก็ยังเป็นอีกเรื่องที่ต้องรอการเฉลยแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งนั่นแหละครับการที่แช็กกี้นั้นถูกจับไปเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้กลุ่มล็อกเนี่ยครับผมอาจต้องตามไปทวงคืนแช็กกี้นะครับผมไปเปิดศึกที่ก็อดวอลเล่นั่นเองนะ เอาเข้าจริงแล้วมันก็ฟังดูแบบตลกตลกนะครับที่ผู้หญิงเพียงคนเดียวเนี่ยทำให้ล็อกนะครับที่เจ้าล็อกเนี่ยเราจะเห็นครับว่ามันมีความสุขุมนะเป็นจอมแผนการวางแผนการดำเนินตามแผนการอย่างละเอียดยิบนะ ผู้หญิงเพียงแค่คนเดียวถึงกระทำให้ล็อกนั้นยอมละเลยแผนอันรัดกุมของตัวเองบุกไปที่ก็อดวอลเล่ไปเปิดศึกกับพระเจ้ากันซะอย่างนั้นนะ ฟังดูตลกตลกอาจจะฟังดูไร้สาระครับแต่ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องมันก็สื่อประมาณนั้นแหละครับว่าแช็กกี้คือมึงสวยจัดนะครับผมสวยแบบว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่านะที่เหล่าโจรสลัดนั้นไม่อาจที่จะยอมสูญเสียไปได้เลยก็ตามนั้นนะครับผมด้วยความที่แบบสวยจัดนะฮะกลุ่มล็อกก็เลยต้องไปทวงคืนแช็กกี้นะจนเปิดศึกที่ก็อดวัลเล่แล้วก็นำไปสู่จุดจบของกลุ่มล็อกเองกันซะอย่างนั้นนะถ้าจะบอกว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับผมที่ทำให้กลุ่มล็อกล่มสลายเนี่ยมาจากหอยก็คงไม่ได้เป็นการพูดเกินจริงไปสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวแช็กกี้เนี่ยต้องบอกว่านานนานมาแล้วครับเคยมีการคาดการณ์ว่าแช็กกี้นั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มล็อกครับแต่นั่นแหละพอเนื้อเรื่องเนี่ยมันเปิดเผยจริงๆครับเราก็ได้ดูครับว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยแช็กกี้ไม่ได้เป็นสมาชิกหลักของกลุ่มล็อกนะแต่คราวนี้ด้วยการที่เราเห็นข้อมูลล่าสุดในการย้อนอดีตแบบนี้เนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเรียกว่าไงถ้าจะพูดแบบเหมาเหมารวมๆว่าแช็กกี้เนี่ยอยู่กลุ่มล็อกมันก็น่าจะพอได้นะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสมาชิกหลักนะครับผมแต่แช็กกี้เนี่ยก็อยู่ในฮาจิโนสึใช่ไหมอยู่ในอาณาเขตของกลุ่มล็อกอยู่ในการคุ้มครองของกลุ่มล็อกเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นสมาชิกหลักของกลุ่มล็อกที่ไปสู้ไปบู๊แนวหน้านะเป็นแค่เหมือนกับคนที่มาลี้ภัยมาซ่อนตัวในฮาจิโนสึเนี่ยแต่ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมก็เหมือนกับเรียกว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งได้เหมือนกันเป็นพันธมิตรคนหนึ่งได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าก็จะเป็นสมาชิกแบบปลายแถวนะเป็นสมาชิกที่ไม่ได้มีบทบาทหลักอะไรสักเท่าไหร่นั่นเองนะพูดถึงเรื่องบิ๊กมัมบ้างครับในตอนล่าสุดนี้เราจะได้เห็นลูกๆบิ๊กมัมด้วยจ้าบิ๊กมัมอยู่ในฮาจิโนสึบิ๊กมัมที่แม่งคลอดลูกเป็นว่าเล่นมีลูกเป็นกระตักนะครับผมเราก็ได้เห็นลูกๆบิ๊กมัมอยู่ในฮาจิโนสึด้วยเช่นกันครับนี่เห็นไหมคาตาคุริโอ้โห น่ารักเลยทีเดียวเชียวจ้าตัวกระจิ๋วเดียวนะโดยคาตาคุริเนี่ยก็จะเป็นลูกคอกแรกๆของบิ๊กมัมครับแล้วด้วยการที่บิ๊กมัมแบบคลอดลูกออกมาเป็นคอกเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นว่าเล่นเนี่ยก็โดนกลอริโอซาเซลนะเป็นการเซลที่เหมือนหลอกด่านะครับว่าบิ๊กมัมเนี่ย คลอดลูกออกมาเหมือนกับป๊อปคอร์นเนี่ยโอ้เป็นการพูดเปรียบเทียบที่กูแบบ <laughs> ปรูดคือแบบโอ้โหคลอดลูกมาเป็นป๊อปคอร์นนี่คือแบบโอ้โหมึงคลอดลูกได้รัวมากเอาจริง เป็นการแซวเป็นการหลอกด่าที่เจ็บแสบมากนะโอ้กลอริโอต้าปากคอเลาะลายนะเจนะอันนี้นะผมเดานะครับผมเชื่อได้เลยครับว่าในฮาจิโนสึเนี่ยแม่งต้องมีผัวบิ๊กมัมอยู่บ้างอ่ะไม่มากก็น้อยนะอ่ะคือบิ๊กมัมคือมึงเป็นโจรสลัดแล้วแบบในฮาจิโนสึแม่งมีผู้ชายเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยแม่งต้องมีแบบบางคนแหละที่บิ๊กมัมจับมาทำผัวบ้างเอาไหมล่ะ ไม่ต้องมีบางคนแหละนะครับผมไม่มากก็น้อยนะในฮาจิโนสึนะที่เป็นผัวบิ๊กมัมนะผมลองไปนับดูนะครับเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์โดยประมาณนะครับผม42 ปีที่แล้วครับถ้านับอายุลูกๆของบิ๊กมัมนะครับผมย้อนไปแล้วเนี่ยในช่วงเวลานี้ครับบิ๊กมัมก็น่าจะมีลูกไปแล้วนะครับถึง 23 คนนั่นเองนะเยอะมากเยอะจริงอะไรจริงนะอย่างที่บอกไปครับว่าในตอนล่าสุดนี้มันยังไม่ได้มีประเด็นแบบเดือดๆมากมายอะไรสักเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วการย้อนอดีตนี่ผมก็เฝ้ารออยู่นะครับว่ามันจะมีการย้อนอดีตที่ไปลงลึกลงรายละเอียดถึงเหตุการณ์ก็อดวัลเล่มากน้อยสักแค่ไหนนะรออยู่นะ แต่การย้อนอดีตตอนล่าสุดนี้ก็ยังไม่ถึงก็อดวัลเล่สักทีหนึ่งนะอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปแล้วกันครับว่าในตอนหน้านะมันจะถึงก็อดวัลเล่ไหมนะเป็นสิ่งที่แฟนๆพีชคาดหวังนะผมอยากจะเห็นเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ในการย้อนอดีตครั้งนี้นะครับผมรอดูกันต่อไปแล้วกันนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการพูดคุยกันก่อนวันพีชตอนที่ 1158 จะมาครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ